สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO กับครูใหม่อยากเล่า กับการเล่าเรื่องหลอนๆนะครับ สำหรับเรื่องในวันนี้ก็จะต้องขอขอบคุณเว็บ read alright dot com จากนักเขียนนามปากกาที่ชื่อว่า Pick Me My F บนนะครับ เรื่องในวันนี้จะเป็นเรื่องของกฎของการเข้ายามกะดึก เป็นยังไงไปลองฟังกันดูนะครับ ผมมาทำงานเป็นยามวันแรกที่โรงเรียนแถบชานเมือง ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาคว้าโอกาสในเมืองหลวง ผมได้ไปสมัครงานกับบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่ง และพวกเขาได้ส่งผมมายังโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งย่านชานเมือง แต่ที่น่าแปลกคือ ก่อนที่เขาจะส่งผมมา เขาถามคำถามอย่างหนึ่งกับผมว่า ผมเชื่อเรื่องผีหรือไม่ ซึ่งแน่นอนว่าผมเป็นวัยรุ่นที่มองเรื่องผีก็แค่นิทานหลอกเด็กไม่ให้กล้าออกจากบ้านในตอนกลางคืน ผมจึงตอบด้วยความจริง และผมจึงได้รับการรับเลือกมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนแห่งนี้ ถึงแม้จะมีคำถามแปลกประหลาดไปบ้าง แต่ด้วยค่าจ้างงามที่ล่อตาล่อใจเด็กต่างจังหวัดอย่างผม มีเหรอ จะไม่รับข้อเสนอนี้ เมื่อมาถึงโรงเรียนวันแรก ผมได้เข้าไปพูดคุยกับคุณครูท่านหนึ่ง ที่เข้ามาแจกแจงว่างานของผมมีอะไรบ้างในแต่ละคืน คุณครูท่านนั้นชื่อครูโดม ผมลืมบอกคุณไปว่า ผมต้องอาศัยอยู่ในที่พักที่โรงเรียนจัดให้ เนื่องจากโรงเรียนค่อนข้างห่างไกลเขตชุมชน ครูโดมพาผมเดินไปดูตึกเรียนที่ผมต้องเดินตรวจว่า ห้องไหนมีอะไรที่สำคัญบ้าง เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม โรงเรียนจึงดูเงียบจนวังเวงอย่างบอกไม่ถูก เมื่อครูโดมพาผมเดินดูส่วนต่างๆของโรงเรียนเสร็จ ก็เป็นช่วงใกล้ค่ำพอดี ครูโดมจึงขอตัวกลับก่อน เนื่องจากมีธุระ ก่อนกลับครูโดมได้ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับผม และกำชับว่าให้ผมอ่านก่อนที่จะเริ่มงานตรวจตราในโรงเรียน และนอกจากนี้ครูโดมยังได้บอกอีกว่า หากผมต้องการจะยกเลิกการทำงานที่โรงเรียนนี้ ต้องบอกก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน ไม่เช่นนั้นผมต้องจ่ายค่าปรับสองเท่าจากค่าจ้างเป็นค่าเสียเวลา ผมรับกระดาษมา ในจิตใจคิดว่าคงเป็นแค่กฎเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับการปิดไฟและการตรวจตราบริเวณไหนเป็นพิเศษมากกว่า เมื่อผมกลับมาถึงป้อมยาม ผมจึงคลี่กระดาษแผ่นนี้ดู และสิ่งที่คุณจะได้อ่านต่อไปนี้ คือกฎที่เขียนอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ กฎของการเข้ากะตอนกลางคืนในโรงเรียน กฎข้อที่หนึ่ง คุณห้ามออกจากป้อมยามในเวลา สิบเก้านาฬิกา จนกว่าจะถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่คุณต้องเดินตรวจตราโดยเด็ดขาด และอย่าลืมล็อกประตูป้อมยามให้ดีๆ อาจจะมีชายท่าทางมีอายุคนหนึ่งเข้ามาบอกว่าเขาเป็นยามที่จะมาช่วยคุณตรวจตราในคืนนี้ โปรดจำไว้โรงเรียนเราจ้างยามแค่คนเดียว คุณไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรเพียงแค่อย่าเปิดประตูให้เขาเข้ามาได้ โปรดจำเอาไว้ว่าเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้ตราบที่คุณอยู่ในป้อมยามและไม่เปิดประตู เขาจะเดินวนเวียนอยู่สักพักก่อนจะจากไป กฎข้อที่สอง ในขณะที่คุณอยู่ในป้อมยาม คุณอาจจะพบเด็กผู้ชายหนึ่งคนมาขอความช่วยเหลือ สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือถามชื่อเขา และตรวจสอบรายชื่อนักเรียนปัจจุบันจากแฟ้มที่อยู่ในล็อกเกอร์ด้านหลังคุณ สองจุดหนึ่ง หากเขาอยู่ในรายชื่อ ให้คุณเปิดประตูให้เขาเข้ามาและกำชับให้เขาอยู่ในป้อมยามจนกว่าจะเช้า สองจุดสอง หากเขาไม่อยู่ในรายชื่อนักเรียน ให้คุณแนะนำให้เขาไปห้องสมุดเพื่อพบครูบรรณารักษ์ เธอจะจัดการที่เหลือต่อเอง ซึ่งเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดก็ได้ ขณะที่คุณอยู่ในป้อมยามหรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยก็ได้ กฎข้อที่สาม จะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาที่ป้อมยามในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกา สามจุดหนึ่ง หากเธอแต่งหน้าอ่อนๆ และบอกว่าเธอเป็นครูบรรณารักษ์ ให้คุณหยิบกุญแจที่มีพวงกุญแจสีเหลืองที่ห้อยอยู่ด้านหลังคุณให้เธอไป สามจุดสอง หากว่าเธอทาลิปสีแดงและบอกว่าเธอเป็นครูนาฏศิลป์ คุณห้ามพูดกับเธอโดยเด็ดขาด และไม่ว่าเธอจะพยายามโน้มน้าวให้คุณพูดกับเธอมากแค่ไหน จงจำไว้ว่าถ้าหากอยากมีชีวิตอยู่ ให้ทำเหมือนเธอไม่มีตัวตน และหลังจากนั้นประมาณ สามสิบ วินาที เธอจะเดินจากคุณไปเอง คุณต้องห้ามมองตามเธอ จนกว่าจะแน่ใจว่าเสียงส้นสูงของเธอได้เดินห่างออกไปไกลคุณ เนื่องจากไฟที่สลัวหน้าป้อมยาม การแยกแยะใบหน้าของเธออาจเป็นเรื่องที่ยาก ดังนั้นจงตั้งใจฟังสิ่งที่พวกเธอพูด กฎข้อที่สี่ เมื่อถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ภาพกล้องวงจรปิดที่อยู่หน้าห้องมอนิเตอร์ อาจจะเปลี่ยนไป สี่จุดหนึ่ง หากภาพเป็นปกติยินดีด้วย ตอนนี้คุณไม่ต้องมีอะไรที่ต้องกังวลจนกว่าจะถึงเวลาตรวจตรา สี่จุดสอง หากภาพสัญญาณคลื่นแทรกซ่าๆเข้ามาให้คุณรีบนำผ้าที่อยู่ด้านหลังคุณมาคลุมหน้าจอมอนิเตอร์ทันที ไม่อย่างนั้นมันจะมองเห็นคุณ หลังจากนั้นรอจนกว่าเสียงซ่าๆจะหายไป แต่คุณต้องแน่ใจว่ามันหายไปแล้วจริงๆ จึงจะสามารถเปิดผ้าออกได้ หลังจากนี้คุณจะสามารถทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการภายในป้อมยามนี้ จนกว่าจะถึงเวลาเดินตรวจตรา กฎข้อที่ห้า เมื่อถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ให้คุณเปิดลิ้นชักใต้โต๊ะที่คุณนั่งอยู่ และหยิบไฟฉายจากในนั้นออกมา เพื่อเตรียมตัวออกไปเดินตรวจตราในโรงเรียน คุณต้องจำไว้ว่า เรามีไฟฉายแค่กระบอกเดียวเท่านั้น ถ้าคุณเปิดมาเจอไฟฉายสองกระบอก ให้คุณเปิดลิ้นชักทิ้งไว้ และซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะ จากนั้นให้คุณหลับตาและกั้นหายใจเข้าไว้ คุณจะได้ยินเสียงเปิดประตูและหยิบของออกไปจากลิ้นชักบนหัวคุณ คุณต้องหลับตาและกั้นใจจนกว่าจะได้ยินเสียงปิดประตูดังลงอีกครั้ง จากนั้นให้คุณนั่งรอที่ป้อมยามไปก่อนเป็นเวลา สามสิบ นาที จึงค่อยไปเดินตรวจตรา กฎข้อที่หก เมื่อคุณต้องตรวจตราที่สระว่ายน้ำโปรดดูให้ดี หกจุดหนึ่ง ถ้าป้ายสระน้ำขึ้นแสดงว่าเปิด ให้คุณหันหลังออกมาไปตรวจตราที่อื่นก่อน โดยห้ามหันหลังกลับมา เพราะครูใหญ่โรสกำลังใช้งานสระน้ำอยู่ และเธอไม่ชอบผู้รบกวน หกจุดสอง ถ้าป้ายหน้าสระน้ำขึ้นว่าปิดปกติ ให้คุณเข้าไปตรวจตราได้ตามปกติ หากคุณเจอกรณีแรกโปรดจำไว้ว่าอย่ากลับมาตรวจตราสระว่ายน้ำจนกว่าจะหลังตีสอง แต่หากคุณไม่เชื่อคำเตือนนี้ก็ขอให้คุณภาวนาให้ครูใหญ่โรสไว้ชีวิตคุณ กฎข้อที่เจ็ด ถ้าคุณกำลังตรวจตราอยู่ในอาคารเรียน แล้วเห็นสุดปลายทางเดินมีเด็กผู้หญิงนั่งร้องไห้อยู่ ให้คุณรีบเดินหันหลังกลับไปทันที โปรดจำไว้ว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนชายล้วน และไม่มีทางที่จะมีเด็กผู้หญิงอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ กฎข้อที่แปด หากคุณต้องการเข้าห้องน้ำ คุณจะสามารถเข้าได้แค่ชั้นที่สี่ ห้องที่สาม นับจากทางขวามือเท่านั้น ห้ามใช้โถฉี่ และห้องน้ำอื่นเป็นอันขาด และหากมีเสียงคนเคาะห้องน้ำที่คุณกำลังเข้าอยู่ ให้คุณยกขาขึ้นให้ไว ให้พ้นช่องประตูให้ไวที่สุด เพราะอะไรก็ตามที่เคาะห้องของคุณ มันจะสามารถมองเห็นคุณได้ คุณต้องรอจนกว่าเสียงเคาะประตูจะหยุดลง หลังจากนั้นคุณจึงสามารถเดินออกมาได้ กฎข้อที่เก้า หากคุณได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้น ให้คุณจำกฎข้อหนึ่งไว้ว่าในกะดึกมีคุณเป็นยามเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่พยายามจะวอหาคุณ สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแน่ๆ ให้คุณทำเป็นไม่สนใจมัน แต่ถ้าหากคุณทนไม่ไหวกับเสียงที่แทรกเข้ามาจริงๆ คุณสามารถกดตอบได้ แต่ห้ามพูดอะไรเด็ดขาด ไม่ว่ามันจะพยายามบอกว่าตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายแค่ไหนก็ตาม หรือแม้ในวอจะเป็นเสียงของผมก็ตามเสียงวอจะดังอยู่สามครั้งในตอนเวลาตีหนึ่งตีสองและตีสาม กฎข้อที่สิบ ถ้าคุณเดินผ่านห้องเรียนที่มีหุ่นแต่งตัวเหมือนคุณครูอยู่ ให้คุณรีบวิ่งไปหาที่ซ่อนตัวให้ไวที่สุด แล้วภาวนาให้มันหาคุณไม่เจอ คุณต้องเงียบที่สุด คุณจะได้ยินเสียงส้นสูงเดินไปมาอยู่พักหนึ่ง ถ้าเสียงส้นสูงหายไปคุณสามารถออกจากที่ซ่อนได้และเดินตรวจตาได้ตามปกติ กฎข้อที่สิบเอ็ด โปรดจำไว้ทุกครั้งถ้าคุณเดินผ่านภาพที่ใต้ชื่อภาพว่า ผู้อำนวยการโรสให้คุณทำความเคารพภาพทุกครั้ง ไม่เช่นนั้นครูใหญ่โรสจะตามไปหาคุณเพื่อถามเรื่องนี้ด้วยตัวของเธอเอง เชื่อเถอะ ว่าถึงตอนนั้นคุณคงอยากที่จะตายไปมากกว่าที่จะพบเธอ กฎข้อที่สิบสอง ขณะที่เดินผ่านห้องดนตรีไทยแล้วไฟฉายเกิดติดๆดับๆขึ้นมา ให้คุณเข้าไปในห้องดนตรีไทยและนำชฎาที่วางอยู่มุมห้องทางขวา ไปใส่ไว้ในหัวของหุ่นตัวที่ใส่ชุดนางรำอยู่กลางห้อง หลังจากนั้นให้คุณหยิบแม่กุญแจบนโต๊ะครูในลิ้นชักถือออกมา และเดินออกมาจากห้องพร้อมกับรีบล็อกประตูด้วยแม่กุญแจนั้นให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นตัวคุณอาจจะกลายเป็นหนึ่งในหุ่นที่อยู่ในห้องดนตรีไทย กฎข้อที่สิบสาม โปรดจำไว้คุณต้องตรวจตราในตึกให้เสร็จก่อนเวลาตีสามจุดสามสิบสาม หากคุณยังอยู่ในตึกช่วงหลังจากนั้น ก็ขอให้คุณโชคดีในการเอาชีวิตรอดจนกว่าจะเช้า กฎข้อที่สิบสี่ เมื่อคุณตรวจตราเสร็จแล้วให้คุณเดินออกจากตึกโดยใช้บันไดทางด้านซ้ายมือเท่านั้น และจำไว้ว่า ขณะลงบันไดคุณต้องรีบวิ่งลงให้ไวที่สุด ไม่ว่าจะเกิดเสียงอะไรคลานตามหลังคุณมาก็ตาม ห้ามคุณหันไปมองเด็ดขาด สุดท้าย ผมก็ขอให้คุณโชคดีกับการตรวจตรายามค่ำคืน หากคุณทำตามกฎทั้งหมดนี้ผมมั่นใจว่าคุณจะปลอดภัยในระดับหนึ่ง เมื่อผมอ่านกฎพวกนี้จบผมอึ้งไปสักพัก พลางคิดในใจว่าคนเมืองหลวงนี้เขาชอบแกล้งคนเหมือนกันสินะ เอาซะผมขนลุกไปทั้งตัวเลย หลังจากอ่านเสร็จผมก็พับกระดาษกฎเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อพลางมองนาฬิกา เวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ ยังไม่ทันจะคิดอะไรต่อ ผมก็ได้ยินเสียงส้นสูงเดินเข้ามาใกล้ๆ พร้อมกับเสียงที่พูดว่า สวัสดีค่ะ ฉันเป็นคุณครูนาฏศิลป์ค่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่าจากการอ่านกฎนะครับต่างๆนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของ การอยู่เวรยามกลางคืนที่โรงเรียนนะครับ ก็มีความหลอนในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมก็เชื่อว่า หลอนดีนะครับ นั่งอ่านไปนั่งเล่าไปก็คิดไปนะครับ ขนลุกเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอย่างนี้ลงอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ